สวัสดีค่ะ พบกับมะเหมี่ยวมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระรามสองกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เหมี่ยวพาชมรถค่ะ ก่อนส่งมอบอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้จะเป็นของพี่ภคิณนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Pajero Sport ค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่นนะคะ Pajero Sport Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ คันนี้พี่ภคิณนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องกู้ร่วมดาวแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเหมี่ยวพาชมค่ะว่า คันนี้พี่ภคิณตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างและ ตัว Elite Edition นะคะ แตกต่างจากรุ่น จี ที Premium ยังไง เดี๋ยวมาชมที่ตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะจะเป็นด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าจะเป็นโลโก้ Pajero Sport ที่ฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะมาจากโรงงานเลยมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวแผงใต้กันชนที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ ตัวนี้ทำสีมาจากโรงงานเลยนะคะมาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้ล้อแม็กค่ะ จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้วสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ รัดด้วยยางโตโยค่ะ ดูหล่อดูเท่ดูดุแบบนี้เลยนะคะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้เลยค่ะ ที่เบลแถมให้จะเป็นตัวกันสาดสี่ชิ้นตรงรุ่นหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวฟิล์มเซรามิกรอบคันค่ะ คันนี้นะคะ พี่ภคิณเลือกเป็นแบบ หกสิบ รอบคันค่ะ สบายตานะคะมากๆเลยลงมาอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ สติกเกอร์นะคะ New Pajero Sport Elite Edition ค่ะ คันนี้พี่ภคิณเลือกลายเองเลยนะคะ อยากได้แบบนี้เหมียวก็จัดให้ค่ะ ตัวฝา Pajero Sport นะคะ สามารถเติมน้ำมันดีเซลได้ทุกประเภทเลยนะคะ ฝาถังน้ำมันใหญ่ๆ จุกๆ แบบนี้เลยค่ะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ไฟท้ายของ Pajero Sport ของเรานะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ จะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะคะ สี่ จุดค่ะ ทั้งกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็ เซ็นเซอร์ถอยให้ สี่ จุดทำให้ลูกค้าเวลาถอยจอดนะคะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าที่สามารถเปิดได้ทั้งในรถนะคะ เปิดได้ทั้งตัวมือแบบนี้แล้วก็ เซ็นเซอร์เท้าเตะหรือว่า kick sensor นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเมลสาธิตเปิดให้ดูนะ ใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ เปิดง่ายมากๆเลยนะคะ พอเปิดมาแล้วค่ะ พบกับพี่ก๊อตจิตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะเหมียวเลือกเป็นสีชมพูให้พี่ภาคินนะคะ หวานแหววมากๆเลยนะคะอ่าพอเปิดออกมาค่ะที่อันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นสครับเพจท้ายค่ะ กันรอยเวลาเราวางของหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถจะไม่เป็นรอยนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ แถมให้นะคะ เพิ่มเติมจะเป็นผ้าคลุมรถแบบนี้เลยนะคะ กัน ยู วี ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมเลยนะคะ ท้ายไฟฟ้านะคะ ก็คือสามารถอย่างที่เหมียวบอกค่ะ สามารถสัมผัสได้ที่ตัวรถนะคะ เปิดปิดด้วย kick sensor เวลาที่มือเราไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ ปิดง่ายแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาชมด้านในกันก่อนเนาะ มาที่ภายในกันบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยของ Pajero Sport นะคะ Elite Edition จะหรูหราแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยที่หุ้มหนังนะคะ แบบสีก้านแบบนี้ มาพร้อมกับ Multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ Adaptive Cruise Control หรือว่าเป็นระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติด้วยนะคะ สะดวกในการใช้งานลดการเมื่อยล้าขณะขับขี่นะคะ แล้วก็สามารถแปรผันตามรถคันหน้าได้ด้วยนะคะ คันหน้าชะลอความเร็วนะคะ เราชะลอตามนั่นเองนะคะ จนถึงระยะจอดหยุดนิ่งเลยนะคะ ถัดมาตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ใหญ่ๆ จุกๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ Air Auto นะคะ อิสระซ้ายขวา นะคะ ภายในหรูหราแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นระบบขับเคลื่อนจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็น manual นะคะ เป็น full time นะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ เป็นแบบ built-in ของ Mitsubishi แบบนี้เลยค่ะ จะเป็น built-in นะคะ สวยงามด้วยแล้วก็ไม่เกะกะสายตาด้วยนะคะ มาที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวจอเพดานค่ะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จอเพดานขนาดใหญ่เบลแถมให้เป็นตัวนี้นะคะ เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ ของ Mitsubishi เลยนะคะ จอใหญ่ๆตัวนี้จะแยกกันนะคะ เปิดอิสระได้เลยนะคะ จอหน้าจอเพดานนะคะ ก็คือถ้ามีเด็กๆดูการ์ตูนอยู่ด้านหลังนะคะ สามารถใช้หูฟังอินฟราเรดที่เราแถมให้นะคะ สองตัวได้เลย สมมุติว่าผู้ใหญ่เปิด จี พี เอส นะคะ หรือว่าฟังวิทยุด้านหลังเด็กๆ สามารถดูการ์ตูนได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย และสิ่งที่รุ่น Elite Edition นะคะ พิเศษของเขาจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เป็นเบาะสะท้อนความร้อนหรือเรียกว่าเบาะโคเล่โมดูเล่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ ดีไซน์เขาสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนนะคะ เวลาเราจอดรถตากแดดนะคะ เวลาขึ้นมานั่งถ้าเป็นเบาะทั่วไปเราจะร้อนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเบาะตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ นอกเหนือจากที่เขาจะเป็นเบาะสะท้อนความร้อนแล้วนะคะ ตัวนี้สามารถสะท้อนความเย็นได้ด้วย สะท้อนความเย็นช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ เวลาเรา ขับรถขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อากาศจะหนาวใช่ไหมคะ เวลาเราจอดรถไว้เรามาขึ้นเบาะมันจะเย็นมากใช่ไหมคะ ตัวนี้สามารถสะท้อนความเย็นได้ด้วยนะคะ Full Option two in one ไปเลยค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ชมรถสวยๆกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเหมียวมาย้ำโปรโมชั่น Pajero Sport กันอีกหนึ่งรอบค่ะ Pajero Sport นะคะสำหรับคันนี้ค่ะพี่ภคินซื้อคนเดียวอย่างที่เหมียวบอกเลยนะคะ ซื้อคนเดียวไม่ต้องกู้ร่วม ดาวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ ผ่อนนานๆ แปดสิบสี่ งวดเลย พี่ภคินทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ จดทะเบียนการค้าค่ะ ก็คือสามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ และ Pajero Sport ค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผ่อนได้นานๆนะคะ สูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลย หรือถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมียวก็มีให้เช่นเดียวกันนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด งวดค่ะ และสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเก่ามิตซูยังมีให้เช่นเดิมนะคะ ลูกค้าเก่ามิตซูข้าราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะคะ สามารถรับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ทัก inbox ติดต่อเหมียวมาได้เลย หรือว่าจะติดต่อเหมียวได้โดยตรงนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ สอง สาม เก้า ห้า เก้า ค่ะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามีรถแต่งสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ เหมียวมารีวิวและมาแจ้งลูกค้าที่น่ารักแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ